Godzilla หลังจากจบยุค Final Wars เนี่ยแกก็ไปโผล่ประปรายในสื่ออื่นบ้างนะครับ อย่างนี้หนังที่หลายคนเนี่ยถือว่าเป็นจุดเริ่มต้นของอะไรหลายอย่างเลยเนาะ นั่นคือการที่ Godzilla เนี่ยไปปรากฏตัวในหนัง Always Sunset on Third Street ภาค 2 ซึ่งกำกับโดยทาคาชิยามาซากินั่นเองนะครับ ที่ต่อมาเนี่ยเขาก็ได้กำกับ Godzilla Minus One โดยก็จิเวอร์ชันนี้เนี่ยใช้ชื่อว่า Third Street Godzilla ที่ถูกสร้างขึ้นด้วย CGI ทั้งหมด และนับว่าเป็นการนำเสนอ Godzilla ในรูปแบบ CGI เต็มตัวครั้งแรกในภาพยนตร์ของโตโฮคือที่ผ่านมาก็มี CG บ้างเว้ย แต่ไม่ใช่ CG แบบเต็มตัวแล้วก็เต็มตาขนาดนี้นะครับ ที่ผ่านมา CG เต็มตัวมันจะแค่ประปรายไง อันนี้คือ Sequence Godzilla CG ทั้งหมดนะครับ โดยการออกแบบ Third Street Godzilla เนี่ยอิงจาก GMK Godzilla ซึ่งเป็น Godzilla ตัวโปรดของตัวยามาซากิ โดยมีผิวสีเทา แผ่นหลังสีขาว จุดเด่นคือลำตัวที่โน้มตัวไปข้างหน้าเหมือนไดโนเสาร์เหมือน GMK ด้วย มีคอหนา และหางยาวที่แผ่นเล็กๆ และหน้าตาของเขาที่มีฟันที่ดูคล้ายเขี้ยวและลิ้นสั้น และดวงตาสีขาวขุ่นเหมือน GMK นะครับ โดยใน Always Sunset on Third Street 2 เนี่ย Godzilla ที่โจมตีโตเกียวทำให้เกิดความเสียหายอย่างมาก รวมถึงหอคอยโตเกียวทาวเวอร์ที่ถูกทำลายด้วย Atomic Breath โดยหนังอันนี้เนี่ยนำเสนอ Godzilla เป็นส่วนสำคัญของเรื่องราว โดยผสมผสานองค์ประกอบแฟนตาซี กับชีวิตประจำวันของตัวละคร ซึ่งสร้างความขบขัน เมื่อโนริฟูมิซูซูกิแสดงความไม่พอใจต่อการทำลายลานซ่อมรถของเขาซึ่งที่บอกไปจาก Godzilla CG ฉากเดียวเนี่ย ก็มาสู่ Godzilla เรื่องแรกที่รางวัลออสการ์นะครับ